โปรโมชั่นสุดคุ้ม สี่ ฟรี หนึ่ง แค่หลักร้อย ใครน้ำหนักขึ้นง่าย แต่ลงยาก ชอบทานจุกจิก ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เคยโยโย่ ดื้อยา ลดไม่ลงฟังทางนี้เลยค่ะ กู้ระบบเผาผลาญด้วย กาแฟหญ้าหวานบีลีฟที่มีสารสกัดจากกาแฟ เร่งเผาผลาญ แอลคานิทีน เผาไขมัน ถั่วขาว บล็อกแป้งและน้ำตาล กระบองเพชร สลายไขมันเก่า นอกจากนี้ยังมีหญ้าหวานที่ช่วยลดไขมันในเลือด และโกจิเบอรี่ช่วยลดน้ำตาลอีกด้วยค่ะ ทำให้พุงยุบกระชับทุกสัดส่วน แถมยังดีต่อสุขภาพ ผู้สูงวัยก็สามารถทานได้นะคะ ได้รับรางวัลการันตีถึง สี่ สถาบัน มีอย.และฮาลาลรับรองถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้ วันนี้จัดโปรพิเศษ ซื้อ สี่ ฟรี หนึ่ง ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม หรือกดปุ่มส่งข้อความค่ะ หนึ่งร้อย สายแรก ฟรีค่าส่ง ฟรีเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่ม โปรนี้คุ้มมาก สั่งด่วนเลยค่ะ